หนูดูมาละ 90% 80% หนูว่าใช่ เหลือ 20% ให้อาจารย์แบบช่วยดูให้หน่อยว่าแบบเอ็กซเรย์ให้หน่อยว่ามันใช่ไหม โยนมาแล้วให้ผมสัมภาษณ์กับ HR ผมบอกไม่ ผมจะสัมภาษณ์อย่างเดียวคือคุณมานั่งด้วย เพราะผมบอกว่าไม่เกี่ยวว่า candidate คนนี้เราจะรับหรือไม่รับ สำคัญคือคุณจะต้องมีวิธีการอ่านเพชรได้ดีขึ้น
ถ้าเราพูดถึง coaching นะครับ สิ่งที่ผมเจอเลยก็คือว่ามันจะเป็นเลเวล3ของการให้เขา take ownership ก็คือเราจะถ้าเกิดดูหลังจาก step back เนี่ยเขาเรียกว่าถามคำถามมากขึ้น แต่ว่าในการที่เราก่อนที่จะไปดึงหรือ coaching น้องได้เนี่ยต้องดูว่าน้องอยู่ใน stage ไหนก่อน stage แรกคือถ้าเป็น
อืม
newbie เป็นเด็กใหม่ก็ต้องบอกเขาต้อง train เขาให้เขามีความรู้หรือองค์ความรู้ให้มากพอก่อน เขาถึงจะเข้าใจสิ่งที่เราพูดได้ แต่หลายหลายคนเนี่ยบางทีถ้าเกิดเป็น act หนึ่งเนี่ยก็คือ take over ก็คือบางทีถ้ามันไม่ได้เลยเราก็ take over ไปเลย มันก็ไม่ถึงขนาด coaching เรา take over คือดึงงานเขากลับมา แต่สิ่งที่มันเกิด coaching ได้ก็คือว่าเราต้องโฟกัสว่าองค์ประกอบไหนครับที่น้องยังติด มันก็กลับมาที่ execution ของเรา ตอนที่เราจะขับเคลื่อนให้น้องเขาผ่าน หรือทำเป้าหมายให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ย การ coaching ก็คือเราจะถามคำถาม การถามคำถามจะดู 3 ส่วน mindset skill set แล้วก็ action set หนึ่งเลยตอนเราถามปุ๊บคิดว่าทำอย่างเงี้ยทำยังไง ตอนเราถามแล้วเขาตอบเรามา เราจะเห็นมุมมองของการคิดกระบวนการความคิด กระบวนการตัดสินใจ กระบวนการความรู้ที่เขามีอยู่ เราต้องหาให้เจอว่า gap ตรงไหนที่ตอนนี้เขายังขาดอยู่เราจะได้เสริมได้ แล้วกลับมาที่ข้อ 2 มา training เขาได้ ส่วนอันที่ 2 เลย skill set ถ้าเราถามเขาว่าเอ้ยกระบวนการนี้คุณมีเทคนิคหรือ step ยังไงในการทำและ skill เขาไม่ถึง เราก็จะได้รู้ว่าโอเค คุณต้องฝึกฝนมากขึ้น หรือมี gap เวลาให้เขาอะได้ทำตรงนี้มากขึ้น และสุดท้ายแล้ว action set ก็คือ ถ้าเขาได้งานงานนี้ไป แล้วเรามีเป้าหมายให้เขา เขามี activity อะไรบ้างที่สอดคล้องกับเป้าหมาย นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำผู้นำหลายคนที่ผมเจอและตัวผมเองในฐานะเป็นผู้บริหารหรือในการลงไป manage น้องเลยก็คือ ผมอาจจะเขาเรียกอะไรให้ไอเดียได้ แต่ผมชอบลืมคำว่าการ follow งาน ใครนี่ครับ เพราะงานเรายุ่งมากเราไม่ทันในการ follow หลาย ๆ ครั้งนะถ้าเราขาดการ follow เนี่ยมันคือการที่เพราะว่างานเราเยอะ workload เราเยอะมาก แล้วเราก็ต้องมีงานราษฎร์งานหลวงเยอะ เราไม่ได้ไป follow น้อง
ค่ะ
แต่สิ่งที่หน้าที่สำคัญหลัก ๆ ในการ coaching คือ จังหวะและ consistency ในการที่เราไป follow น้อง งั้นวันนี้สิ่งที่ผมเจอคือสอนให้ลูกอาบน้ำเนี่ยการสอนปุ๊บอ่ะเรา follow ทุกวันเรื่องเดิมจนเขาเป็น และสุดท้ายแล้วบางทีก่อนอาบถาม เอ๊ะทำนี้เป็นไหมลูกรู้ไหมว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร บางทีเขาไม่รู้ก็ต้องกลับมา training เหมือนเดิม และบางครั้งเราจะรู้สึกว่าบางคนก็ต้อง training ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าต้องผ่านว่าเขาผ่าน
อืม
stage ไหนบ้าง เมื่อถึง stage ที่เรา coaching และเขาเริ่มรู้วิธีการ เราถึงจะค่อยๆ ดึงเขาขึ้นไป support support คือปล่อยให้เขาทำปล่อยให้เขาทำก็คือว่า อ่ะทีนี้ฉันจะดูเธอนะ เธอลองทำดู ทำได้ไหมต้องการ support อะไรไหมเป็นกำลังใจให้ ตบไหล่ให้ โอเค แค่นั้นแหละ แต่ฉันไม่ทำนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ ผมบอกว่าในฐานะเราเป็น middle management นะครับ หน้าที่เขาคือทำหน้าที่เราคือ support ผมคิดอย่างนี้กับลูกผมตลอดเวลา เพื่อให้ลูกผมเกิด independence เพราะว่าทุกครั้งนะครับ ตอนพี่เลี้ยงผมไม่อยู่เนี่ย ผมจะเห็นเลย ไม่ค่อยเก็บของเล่น และหน้าที่ของเขาคือเก็บของเล่น
อืม
งั้นถ้าเกิดเรายังเข้าไป take over คือเก็บของเล่นให้เขา วันหลังเขาจะฝึกเป็นนิสัยแล้วว่าหน้าที่เนี้ยเป็นของเรา เหมือนกันถ้าน้องเดินขึ้นมามีคำถาม แล้วบอกว่าพี่แก้ปัญหานี้ยังไง เราคิดว่าในฐานะเป็น leader เราต้องเก่งดีเราตอบคำถามลูกน้องได้ เราก็เลยตอบเลย เราก็จะได้ฝึกแต่ได้แต่แรงแต่ไม่ได้ความคิดเขางั้นวันนี้เราก็ต้องกลับมาโอเค วันนี้พี่บอกนะว่าต้องทำอย่างนี้ หรือเดี๋ยวพี่สอนตรงนี้นะ แล้วลองไปทำดู รอบหน้ามาถามปุ๊บโอเค แล้วเราคิดว่าไงล่ะ ตอนเราถามเขาเนี่ยฝากเช็ค3อย่าง mindset เธอคิดอย่างนี้หรือเปล่า เราเช็คดิเขาคือต้องเช็ค mindset คือกระบวนการความคิดอ่ะเขาเริ่มคิดยังไง ถ้าเขาคิดเป็น step เหมือนเราสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันจะได้เท่าเรา แต่ถ้าเกิดกระบวนการความคิดเขาอ่ะแม่งเพี้ยนยังไงคำตอบมันก็ไม่ได้เท่าเรางั้นวันนี้ตอนเราเช็ค mindset อะครับชื่อเช็คกระบวนการความคิด อันที่สองใน mindset เช็คมุมมอง ถ้าวันนี้ทุกท่านที่นี่มองไปตรงนั้น ท่านอาจจะมองเห็นไม่เหมือนกัน ท่านมองเห็นสีดำสีน้ำตาล หรืออีเขียวเขียวเหลืองเหลืองอาจจะมองคนละมุมกันก็ได้ งั้นน้องๆของเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนเรา เราอาจจะมองเห็นตัวดำบางคนอาจจะมองเห็นนาฬิกา บางคนอาจจะมองเห็นตัวนั้น งั้นกระบวนความคิดที่ทำไมเขาถึงมาคำตอบเดียวกับเราไม่ได้สักที เพราะว่าเขามองผิดจุด
อืม
ตั้งแต่ต้น
อืม
mindset ได้กระบวนความคิดได้ critical thinking ได้ แต่แม่งมองคนละจุดอะยังไงมันก็ไม่รอด งั้นตอนเรา coaching อะครับ เราต้องเช็คที่ mindset ว่าคุณคิดอะไร คุณเชื่ออะไร คุณ กระบวนการความคิดนี้มันมาถึงตรงนั้นได้ไง สุดท้ายแล้ว skill set ไปสอน training และ action set ก็คือดูพฤติกรรมของเขา และหน้าที่ของเราคือ follow ไม่ใช่ลงมือทำก็คือทำตัวขี้เกียจเข้าไว้ในบางครั้งนะ
ต้องทับมือไว้นะคะ
ทับมือไว้ คือจริงๆแล้วหลายๆครั้ง อย่างลูกเนี้ย ผมเห็นเลยแม่เขาชอบป้อนข้าวลูก ผมก็จะชอบโต้แย้งว่า เออเพราะ KPI แม่เขาคือลูกต้องอ้วน
<laughs>
ลูกอ้วนก็อะไรป้อนข้าวป้อนข้าวไอ้หน้าที่ผมคือ ลูกไม่ต้องอ้วน ลูกมันต้องกินข้าวเอง ก็ลูกไม่กินข้าวใช่ไหมทำยังไงอะ วันนี้จะฝึกยังไง ผมก็เลยบอกแม่ช่วยผมหน่อยเดี๋ยว วันนี้นะไม่ต้องให้มันกินข้าว มันไม่กินภายใน 10 นาทีเนี้ยไม่ยอมตักข้าวกินเอง วันนี้จะเป็นวันที่เราตัดสินใจเลย ให้เขาเริ่ม punish ตัวเองก็คือไม่กินข้าวไม่กินขนม เริ่มหิวแล้ว เริ่มหิวเริ่มรู้แล้วว่าถ้าไม่มีใครบริการเขาเนี่ย เขาต้องหิวแน่นอน แต่อันนี้ใช้กับบางคนนะครับ บางคนเป็นอาจจะไม่ยอมกินข้าวเพราะว่าอดอาหารได้ดี แต่ลูกผมเป็นคนที่ชอบกินขนมมาก แล้วเราดึงสิ่งที่เขาชอบกินไปเนี่ย เราฝึกนิสัยว่า เอ้ย คุณกินข้าว แล้วหลังจากนั้นมาเขาก็เริ่มตระหนักรู้ว่า เฮ้ยพ่อจริงเว้ย ถ้าฉันไม่กิน ฉันไม่ได้กินแน่ๆ นั้นเขาก็จะเริ่มกิน เริ่มตักข้าวกินเอง แต่คำถามคือเราไม่ได้ใช้อย่างนี้ตลอด เราให้เขาตระหนักรู้ว่า ถ้าเขาไม่ทำมันจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วเราก็ follow สิ่งนี้ ใช้วิธีการ 1 วิธีการ 2 บางทีก็ช่วย บางทีก็ไม่ช่วย เป็นการ play around กับเขา เป็นการเล่นกับเขา dance เขาเรียกว่า dance กัน สุดท้ายแล้วเขาก็จะเริ่มเป็นเอง แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ของการใช้วิธีการใหม่ๆ จนเขาเกิด habit ตรงนี้ งั้นการ follow การ coaching มันไม่ใช่วิธีการเดียว เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันไอพี่ชายมันกินข้าวนะไม่ต้องหาเลย เอาข้าวมันกินบอกป้าขอจานสองไอ้ลูกสาวเนี่ยต้องให้แม่ป้อนตลอด เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการครับผมประมาณนี้
ค่ะให้อาจารย์บีเสริมนิดนึงในฐานะที่เคยถูกทั้งเคยถูกโค้ชแล้วก็ต้องเป็น coaching ให้น้องๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ขออนุญาตผมชอบที่กี้อัลเบิร์ตบอกครับว่าเวลาที่เราจะ สอน น้องๆครับผมว่า3คำที่ฝากไว้คือคิดเหมือนทำเหมือนผลลัพธ์เหมือน นะครับตอนที่ผมรับเซลล์เข้ามาใหม่นะครับผมก็พาเขาออกเขตไปเจอลูกค้าด้วยกัน แล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวรอบเนี้ยลูกค้าอะไรเนี้ยผมทำให้ดูนะว่าผมนำเสนอยังไงผมถามคำถามลูกค้ายังไงนะครับส่วนใหญ่ครับน้องๆมักจะ copy สิ่งที่เราทำ แต่เขาไม่เข้าใจว่าการที่เราทำไมลูกค้าอะไรนี้เรา offer deal นี้ทำไมอันนี้เราลดทำไมอันนี้เราไม่ลดทำไมอันนี้เราแถมทำไมอันนี้เราไม่แถม ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจำว่าเอ้าทำไมเขาก็ copy แค่ ทำเหมือนเรา แล้วสุดท้าย เราก็ไปเห็นเอ้าทำไมเคสนี้คุณอยู่ถึงลดให้ลูกค้าเอ้าตอนนั้นไปดูอาจารย์บีก็ยังเห็นลดให้เลยหนูก็ทำเหมือนที่อาจารย์ทำเลยคุณเคยเจอลูกน้องบอกแบบนี้ไหมครับ ใช่ไหมครับเนาะ ฉะนั้นครับ3สิ่งสำคัญก่อนครับอันที่1คือต้องคิดเหมือนกันก่อนครับหน้าที่ของ leader ในการ coaching คุณจะต้อง decode หรือถอดรหัสว่า เพราะอะไรรายนี้คุณถึงตัดสินใจแบบนี้ ตอนนี้ครับผมก็ฝึกคนหนึ่งขึ้นมาเป็น manager มือใหม่ ผมเข้า Final Interview แล้วเขาก็น่ารักมากเลยอาจารย์หนูสัมภาษณ์มาแล้วนะคะหนูชอบคนนี้อาจารย์เหมือนแบบ verify และ stamp เลยว่าผ่านหนูดูมาละ 90% 80% หนูว่าใช่เหลือ 20% ให้อาจารย์แบบช่วยดูให้หน่อยว่าแบบเอ็กซเรย์ให้หน่อยว่ามันใช่ไหม โยนมาแล้วให้ผมสัมภาษณ์กับ HR ผมบอกไม่ผมจะสัมภาษณ์อย่างเดียวคือคุณมานั่งด้วย เพราะผมบอกว่าไม่เกี่ยวว่า candidate คนนี้เราจะรับหรือไม่รับ สำคัญคือคุณจะต้องมีวิธีการอ่านเพชร ได้ดีขึ้น เพราะต่อให้ candidate คนนี้ไม่ใช่ แต่คุณมีรู้ว่าอ๋อเวลาผมเนี่ยในฐานะผู้บริหารเนี่ย เลือกคนนี้เข้ามาอยู่ในทีมอยู่ในบริษัทเนี่ยผมเห็นอะไร นะครับคุณดูมา 90%ละงั้นวันนี้คุณมา 91 92 93 กับผมได้ไหมแต่ตอนจบเนี่ย เรามา decode กันว่าผมเลือกไม่เลือกเพราะอะไรนะครับแล้วผมก็สัมภาษณ์ไปอ่ะ30นาทีจบปุ๊บโอเค candidate กลับ ผมก็ถามเขาว่า เออสิ่งหนึ่งที่ฝึกในด้านของการ coaching ครับถ้าเป็นผมในยุคเดิม ที่ไม่คิดจะพัฒนาคน ผมก็จะบอกว่าโอเค candidate คนนี้นะ อาจารย์จากที่เธอบอกมาว่าดีอย่างนี้อาจารย์ดูแล้ว ไม่ดีตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นชอบตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นโอเค สรุปคนนี้ไม่รับนะเออเธอไปหามาใหม่จบ ถ้าแต่เดิมผมก็จะเป็น telling telling ก็คือพูดบอก ใช่ไหมครับ แต่ผมก็ถามว่าโอเคตะกี้ที่อาจารย์ final interview อะ30นาทีเมื่อตะกี้เนี้ยอยู่เห็นอะไร candidate คนนี้ work ตรงไหน และไม่ work ตรงไหน คุณเห็นอะไร ใช่ไหมครับก็ให้เขาพูดออกมาก่อนอ๋อว่าเรื่องนี้เออเขาแล้วผมก็ถามเขาว่า คุณเห็นว่าสิ่งที่ you ถามกับสิ่งที่อาจารย์ถามเพิ่มเติมเนี่ยมันต่างกันยังไง อ๋ออาจารย์มี follow up question candidate บอกว่าเออหนูทำโปรเจกต์ขาย Big C ได้70 ล้านเขาถือยอด target บริษัทให้ 40 ล้าน เขาบอกเขา over achieve เขาทำได้70 ล้าน ผมก็ถามต่อว่า 70 ล้านมาจากไหน อ๋อ มาจากยอดขาย Big C 35 ล้าน 35 ล้านคุณมาได้ยังไง อ๋อ หนูขายทำเรื่องระบบแอร์ ปีละ 7 ล้าน 5 ปี ให้ลูกค้าเซ็นสัญญาติด 5 ปี จาก 7 ล้านกลายเป็น 35 ล้าน ผมก็ถามต่อว่า แล้วคุณคุยท่าไหนให้ลูกค้าสามารถ ต่อสัญญา 5 ปีได้ ปกติมันจะ maintenance มันจะปีต่อปี คุณพูดยังไงอ่ะเขาถึงต่อ 5 ปี คุณต้องดูคุณต้อง advance เงินใน5ปีอ่ะ ถูกไหมครับเออแล้วคุณคุยยังไงเขาก็บอกตอบตอบตอบมา ผมก็ฟังเอออย่างเงี้ยแล้วผมก็ถามอื่น เขาบอกว่าเอออันเนี้ยสิ่งที่ผมทำแตกต่างกับเขา เขาบอกว่าสมมติเขาได้ยินว่า 70 ล้านปุ๊บ overachieve จบ เขาจบแค่ตรงนั้น เขาไม่ follow up question dig down ลงไปต่อ เนี่ยแหละครับคือ เราผมว่าการทำงานของเราอ่ะมันคือการ on the job training แล้วเราก็ decode ว่าเออสิ่งที่อาจารย์ทำตรงเนี้ยมันเรียกว่า follow up question follow up question คือการที่คุณเอาคำตอบของ candidate หรือคำตอบของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถาม dig down หรือถามลึกลงไปอีก นะครับฉะนั้นคุณต้องคิดเหมือนผมละว่าทุกครั้งที่คุณฟังคุณอย่าไปซื้อไอเดียของ candidate ผมไม่ได้บอกว่า candidate โกหกแต่คุณต้อง fact finding คุณไม่ใช่เข้าข้าง candidate เพราะว่าเวลาที่คุณสัมภาษณ์เนี่ยคนนี้คุณอยากได้มันมีความเหมือนคุณอะมนุษย์มันมี bias อะเหมือนฉันเลยเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันสู้ชีวิตเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ คุณก็จะเบลอทุกอย่างเลยผมบอก you อย่าไปเข้าข้าง candidate นะ you fact finding นะครับนะสิ่งที่ผมให้เขา learning คือหนึ่งคือ เวลาอาจารย์สัมภาษณ์รับไม่รับ candidate อะผมจะบอกเขาว่าด้วยfact ผมไม่ได้บอกว่ารับไม่รับเพราะ feeling ผมไม่ได้บอกผมถูก100%นะ แต่ผมบอกว่าผมจะตัดสินใจว่ารับไม่รับคนเนี้ยเพราะ fact อะไร ผมว่าคนเนี้ยใน story เนี้ยผมว่า เขาอาจจะทำจริงแต่ว่า contribution ไม่ใช่เขาทั้งหมด เป็นหัวหน้าเขาทำไม่ใช่เขาทั้งหมด ฉะนั้นผมคิดว่าคนนี้ capability ไม่ได้ถึงขนาดนี้ แล้วผมก็ decode ตรงนี้ให้เขาฟัง แล้วบอกว่าครั้งต่อไปเวลาอยู่ทำ อ้อมรู้ไหมว่าจะต้องทำอะไรเขาบอกโอเค รู้แล้วว่าครั้งต่อไปอ่ะเขาต้องไม่ bias candidate แล้วก็ fact finding ด้วย follow up question
อืม
ผ่านละ อันนี้คือสิ่งที่ผู้นำต้องขยัน decode พอเขาคิดเหมือนคุณละ เขาก็จะ follow up question เหมือนคุณ สุดท้ายผลลัพธ์เขาจะได้คนที่ใช่เหมือนคุณ
ค่ะ อืม
นะครับฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ผมอยากเสริมอันหนึ่งนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่ B อ่ะทำเมื่อกี้นี้นะ เพราะผมรู้นะว่าผู้บริหารหลายๆคนก็ workload ค่อนข้างเยอะ ผมอยากให้หลักการ delegate แล้วก็ elevate นะครับ delegate แปลว่าการที่เราจะมอบหมายงาน แต่ elevate ก็คือสิ่งที่ B เขาทำเมื่อกี้นี้ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าเมื่อตอนที่ ผมเห็น B อ่ะ ไป support น้องที่เป็น interview น้องอ้อมอะนะ แล้วก็ B ทำ ตอนแรกอ้อมทำเรื่องของการ interview ได้ดี แต่ว่า decision making เนี่ย หรือการ dig deep เนี่ย ยังไม่ถึงการ coaching เนี่ยเราต้อง coaching ทีละสัดส่วน ตอนนี้ในการทำงานของเราอะน้องคนนี้ทำตัวนี้ได้ แต่เขาอาจจะยังทำสองตัวนี้ไม่ได้ การ coaching เราต้อง decode ออกมาว่าจุดไหนที่น้องยังทำไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วอะงานของคุณน่ะมันมี workload อะ อยู่ 10 อย่าง และ workload ของคุณตอนนี้หลายหลายคนก็ over workload ด้วย งั้นสิ่งที่มันทำได้คือว่าเราต้อง delegate ออกมา แต่น้องคนนี้บางทีงานของเขาอะแค่ decision making อะมันใช้เวลานิดเดียวเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดึงกลับมาทำเอง แต่นั่นไม่ใช่การ delegate นั่นคือถ้าเกิดเรามีอีเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เพราะเรามีน้องเยอะเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็เต็มไปด้วยงานเล็กๆน้อยๆที่จริง ๆ แล้วอะน้องคนเนี้ยควรสักวันหนึ่งควรทำได้เอง ผมเป็นหลักการ manager ที่ขี้เกียจก็คือผมอะอยากจะให้คนเนี้ยได้ทำ fully 100%เพราะผมขี้เกียจจุกจิก งั้นวันนี้สิ่งที่บีชอบทำและทำได้ดีมากก็คือว่าแกะ decode ว่าตอนนี้ interview ผ่านแล้วนะ แล้วก็มาเรื่องการตัดสินใจ คุณต้อง dig deep แบบนี้นะ คุณถึงจะ make decision ได้ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยคือ แทนที่ B จะเข้าไปสัมภาษณ์เอง เอาคนนี้ไป B เขาไม่ได้โฟกัสนะว่าการสัมภาษณ์เป็นยังไง แต่ B เขาโฟกัสว่าน้องคนเนี้ยสัมภาษณ์เป็นไหม ไม่ใช่งานของการสัมภาษณ์เป็นหลัก แต่งาน B ดูคนคนนี้เป็นหลักว่าเขาทำเนื้องานเป็นไหม งั้นวันนี้การที่เราจะ delegate และ elevate ขึ้นมาเนี่ยก็คือดูว่า โจทย์หลักของ middle management คือดูว่าคนที่เป็นคนที่เราจะส่งต่อเนี่ยเขาทำงานได้หรือเปล่า ไม่ใช่ดูตัวเนื้องาน เพราะหลาย ๆ คนชอบไปโฟกัสที่ตัว work ว่าตัวงานอ่ะ work ไหมว่าตัวงานน้องคนที่ทำเนื้องานได้ไหม แล้วไปโฟกัสว่าเฮ้ยถ้าเกิดเนื้องานที่ทำไม่ได้เดี๋ยวอาจจะเข้าไปทำเองหรือช่วยน้องทำแต่จริงๆแล้วเราต้องมาดูว่า process ของคนคนนี้ในการทำ work เป็นยังไงบ้าง เพื่อให้เขาอะ fully ทำงานด้วยตัวเองได้ และนั่นคือสิ่งที่ผมว่าเคสนี้ demonstrate ได้ดีครับผม
เยี่ยมมากครับตบมือให้อาจารย์บีนะครับ
ค่ะ ปรบมือหน่อยนะคะ
ลอยเลยเสริมนิดนึงครับยิ่งจะบอกว่ายิ่งคุณ
<laughs> องค์ลงองค์ลงอีกแล้ว
ทำให้ลูกทีมเราครับ เปลี่ยนในระดับที่ลึกคือระดับ mindset นะครับ ผลลัพธ์เขาจะยิ่งดีขึ้น สุดท้ายในการ mentoring session นะครับ ผมบอกว่าผมจับ smelling ได้ว่า manager ของผมเนี่ยเขามี mentality หนึ่งซึ่งเขาจะต้อง ควรแก้แล้วเขาจะดีกว่านี้อีก คือเขามีความคิดว่าเขาสัมภาษณ์มาสักดีสัก 80%เดี๋ยวน่าจะดีแล้วแหละพี่จัดการต่อ ผมบอกว่า หลังจากนี้ไปคุณคิดเลยว่าผมแม่งยุ่งมาก ผมไม่มีอะไรคุณต้องทำแบบ การสัมภาษณ์ candidate accountability 100%คือคุณพลิกหน้าพลิกหลังสแกน ทั้งดมทั้งเลียทั้งอะไรมาให้เรียบร้อยเลย <laughs> คือแบบเอาแล้วว่าคนเนี้ย100%เหมือนคัดเพชรมาแล้วอะเพชรแท้แน่นอน
ค่ะ
อาจารย์บีแค่สแตมปึ้งจบ
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่า เออฉันทำดีระดับหนึ่งแล้ว เออเกือบ perfect แล้ว เดี๋ยวให้นายช่วยดูต่อ คุณจะยืดศักยภาพไม่สุด นั่นแหละครับคือตัวแปรสำคัญ
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของ mindset แล้วก็ mentality ถ้าคุณ
ค่ะ
smelling คุณเจอตรงนั้นอะแล้วคุณบอกเขาได้เขาว่าโห enlighten แล้วเออจริงจริงอาจารย์
อืม
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเออเขาทำดีระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวโยนเข้า อาจารย์บีเก่งกว่าหนูบอกไม่อยู่อย่าไปคิดอย่างนั้น
ค่ะ
นะคือแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เสริมให้ครับว่าเวลาที่เราจะทำ coaching ครับ ผมตรงข้ามกับอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตเขาเป็นประเภทแบบคือ อันนี้มันสะท้อนถึง leadership style นะว่าทุกคนในห้องนี้ไม่ต้องเหมือนกันอัลเบิร์ตเขาเป็นสายแบบถีบลงน้ำ empower เฮ้ย you ต้องทำได้ drive ให้เกิด ผมเป็นประเภท micro manage ผมเป็น perfectionist นะครับคือจู้จี้ทุกกระบวนการ จู้จี้จุกจิก ตอนที่ทำธุรกิจแรกๆเนี่ย fix ทุกอย่างเลยด้วย ถ้าผมต้องการผลลัพธ์10เนี่ยผมจะทดสอบแล้วผมต้องทำเองให้ได้ก่อน5บวก5เท่ากับ10แล้วผมจะให้ ลูกทีมผมอะทำแบบผม ฉะนั้นผมก็จะจ้างคนมาเป็น operation แล้วก็ทำตาม process ผม ซึ่งเขาก็จะทำได้แต่เขาก็ไม่มีความสุข แล้วก็ไม่ได้ initiative ไม่ได้ creative idea ใหม่ นะครับ ผมไม่อนุญาตให้ลูกน้องผมเนี่ยคิด2บวก8เท่ากับ10 ได้ไหม ผมก็ kill idea บอกไม่เอาทำแบบเดิม9บวก1ได้ไหม ไม่ได้ทำแบบเดิม เพราะเราลึกๆของเรามีความกลัวว่ามันจะเสี่ยงเสียเวลา เดี๋ยวมันพลาดละของฉันทำมา5บวก5เท่ากับ10มันชัวร์ที่สุด แต่นั่นแหละครับคือการ coaching ของคุณมันจะทำให้ อาจจะได้ผลลัพธ์ระยะสั้น แต่ระยะยาวมันจะไม่เกิดนะครับสุดท้ายที่ฝากไว้สำหรับ coaching ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากฝากผู้นำในห้องนี้ทำตั้งแต่วันนี้ครับคือเมื่อไหร่ที่คุณจะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเนี่ยเป็นประโยคคำถามนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องฝึก อย่างเช่น แทนที่ผมประโยคบอกเล่าคือเฮ้ย candidate คนนี้ไม่ work ข้อนี้ 1 2 3 work แบบนี้ 1 2 3 คิดว่าฟิตกับองค์กรเรา 1 2 3 เปลี่ยนเป็นอ่ะ น้องคิดว่าอันนี้ work ตรงไหน น้องคิดว่าไม่ work ตรงไหน แล้วถ้ารับมาคุณคิดว่าเราต้องเติมอะไรให้เขา รับมาคิดว่าใช้งานเขาได้ในระยะยาวหรือระยะสั้น หน้าที่ของเราครับเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำถาม และกัดปากกลืนเลือดเอาไว้ที่เป็นประโยคบอกเล่าเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม
ไอ้ประโยคคำถามเนี่ยผมอยากใช้คำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ตอนที่เราจะ coaching เขาเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาคิดอะไรอยู่ เข้าถึงคือรู้ถึงอารมณ์ของเขารู้ถึงว่า why they make this decision และค่อยไปพัฒนาเขางั้นประโยคคำถามคือ ตอนที่เราถามไปอ่ะเพื่อที่เราจะเข้าใจและเข้าถึง และสุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อเขาพร้อมมีคำถามให้เราเราถึงจะพัฒนาเขาต่อครับ
เสริมนิดเดียวครับ
ค่ะ
บางท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหเป็นหัวหน้าทำไมมันวุ่นวายยุ่งยากทำไมทีเราไม่เห็นจะต้องหัวหน้ามาวุ่นวายมาอะไรกับเราขนาดนี้ผมเคยเจอนะครับผมบางครั้งท้อใจหมดกำลังใจกลายเป็นหัวหน้าเหมือนกัน ผมก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าผมต้องการเป็น be a better boss อะ ผมจะเป็นหัวหน้าที่ดีเสียจนแบบโอ้โหแบบคนต้องอิจฉาอยากเป็นลูกน้องเราอะใครเป็นลูกน้องฉันแม่งโชคดีอะ นึกว่าใครได้ฉันเป็นหัวหน้าเนี่ยแบบโอ้โหโชคดีได้สอนงานอะไรเงี้ยนะครับเนาะสุดท้ายครับผมจะฝากว่าทักษะการเป็นผู้นำทักษะ coaching delegate เนี่ยคือมันเป็นทักษะที่ฝึกหนึ่งครั้งใช้ได้ทั้งชีวิต อนาคตนะครับบางท่านอาจจะต้องการเติบโตในองค์กรขึ้นมาเป็นผู้บริหารขึ้นเป็น VP SVP ขึ้นมาเป็น C level หรือเป็น Head of Department บางคนบอกเออไม่เป็นไรหรอกเราทำที่นี่อยู่สักพักหนึ่งเราออกไปเป็นเจ้าของธุรกิจไปเป็น SME ทำตามความฝัน ผมบอกว่าถ้าคุณไปเป็น SME ทำความฝันนี่คือทักษะที่คุณต้องมีเลย ต้องมีแบบเข้มข้นยิ่งยวดกว่าอยู่ในองค์กรอีกซะด้วยซ้ำ
ค่ะ
ฉะนั้นแม้ว่าวันนี้หนทางคุณจะเลือกทางไหนอ่ะ คุณก็ต้อง equip หรือฝึก skill เนี้ยตั้งแต่วันนี้เลยครับพี่ แล้วผมว่าโชคดีที่เราอยู่ในองค์กรอ่ะทำผิดทำถูกอ่ะเรายังเป็นเงินของพูนผลในการจ้าง <laughs> นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเป็นเงินเราคุณจ้างมาแล้วคุณเลือกคนไม่เก่งมา
ใช่
coaching เขาไม่เป็นสอนงานไม่ได้นี่คือความแบบ
ค่ะ
มันคือเงินคุณล้วนๆแล้วครับ ผมว่าตรงนี้คือgood
อือฮึ
timing ที่คุณจะฝึก skill นี้นะครับช้าเร็วต้องฝึกฝึกวันนี้เลยครับ